สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโนซึ่งตรงกับวันที่ 3 กันยายน 2564 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายจันกาโลเวนโตรินีที่ 2และนายมาโกนิโกรินีที่ 1 ผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโน ซานมาริโน ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดี เพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวซานมาริโน พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 13:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเรือเอกสุวรรณตันสุวรรณรัตน์นายกสมาคมร่วมใจพักรักป่าไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางชลิดาอนันตรัมพรประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงค์ให้ใจและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 342 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา 14:16 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ 342 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์โดยกรรมการสภากาชาดไทยประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมใหญ่ชั้น 9 อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครมีระเบียบวาระการประชุมอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะและผลิตภัณฑ์ชีววัตถุสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยเสนอการจัดงานกาชาดประจำปี 2564 รายงานการดำเนินงานและการให้ความช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่และการจัดหาจัดสรรจัดบริการวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ทั้งนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่สภากาชาดไทยในฐานะองค์การสาธารณกุศลระดับชาติได้ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ประชาชนที่เดือดร้อนอย่างต่อเนื่องอาทิจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยในพื้นที่จังหวัดตรังและจังหวัดปทุมธานีโดยได้ประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนรวมจำนวน 73,487 ชุดพร้อมทั้งมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงสิงหาคม 2564 จำนวน 333,332 ชุดและมอบให้กับกลุ่มแรงงานข้ามชาติในพื้นที่ 29 จังหวัดจำนวน 29,845 ชุด นอกจากนี้ได้จัดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แก่ประชาชนอีกทั้งให้การดูแลและรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ทั้งภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนาม Hospitel และ Home Isolation รวมถึงการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อในส่วนของเหล่ากาชาดจังหวัดได้มอบหน้ากากอนามัยแบบผ้าแก่ประชาชนจำนวน 9,200,012 ชิ้นพร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคเป็นต้นสำหรับแพทย์และพยาบาลจิตอาสาที่สนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในระบบ Home Isolation สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 020211664 องคมนตรีประชุมติดตามการก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรของมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ณห้องศรีตรังอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมเพื่อรับฟังความคืบหน้าการก่อสร้างศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรของมูลนิธิโครงการหลวงจากกองพลพัฒนาที่ 3 กองทัพภาคที่ 3ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรขึ้นบริเวณพื้นที่ 21.9 ไร่ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และพระราชทานนามศูนย์วิจัยแห่งนี้ว่าชนกาธิเบศรดำริ ซึ่งมีความหมายว่า เป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สืบสาน รักษาและต่อยอด ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จะสร้างประโยชน์แก่ประชาชนบนพื้นที่สูง ประชาชนในพื้นที่โดยรอบ และประชาชนโดยรวมของประเทศ ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กรมโยธาธิการและผังเมือง สำนักงบประมาณ สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช.ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชนกาธิเบศรดำริเริ่มก่อสร้างเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2563 ประกอบด้วยอาคารอำนวยการ อาคารปฏิบัติงาน กลุ่มอาคารห้องปฏิบัติการได้แก่ อาคารปฏิบัติการเมล็ดพันธุ์และแปรรูปสมุนไพร อาคารปฏิบัติการอารักขาพืช อาคารปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพ และยังมีอาคาร Data Center เป็นศูนย์ควบคุมระบบสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ เชื่อมต่อกับสถานีวิจัยสถานีเกษตรหลวง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงที่ตั้งอยู่ใน 6 จังหวัดภาคเหนือ และศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงที่กรุงเทพมหานคร ขณะที่การก่อสร้างอาคารหลักทั้งหมดโดยความร่วมมือของกองพลพัฒนาที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 ได้แล้วเสร็จ และเมื่อดำเนินการในส่วนอื่นครบถ้วนแล้ว มูลนิธิโครงการหลวงจะเคลื่อนย้ายที่ทำการและห้องปฏิบัติการทั้งหมดที่ตั้งกระจายอยู่ตามพื้นที่ของมหาวิทยาลัยและหน่วยงานต่างๆ ไปยังศูนย์วิจัยแห่งนี้ เพื่อรวมกันบริหารจัดการให้เกิดความคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงได้วางแผนพัฒนาระบบการเรียนรู้ และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาพื้นที่สูงที่สั่งสมประสบการณ์มากกว่า 50 ปี เพื่อเผยแพร่แนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาพื้นที่สูงภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือโครงการหลวงโมเดลให้เป็นที่รับรู้และขยายสู่ประชาชนชาวไทยและประเทศต่างๆให้มากยิ่งขึ้นสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเป็นหน้ากากอนามัยให้แก่จังหวัดต่างๆเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 วันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 จังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เป็นหน้ากากอนามัยจำนวน 2,770 กล่อง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายอำเภอหรือผู้แทนใน 25 อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีเข้ารับมอบ เพื่อนำแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ให้สามารถผ่านความทุกข์ยากเดือดร้อนต่างๆไปได้ วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดยะลา นายชัยสิทธิ์พนิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เป็นหน้ากากอนามัยจำนวน 2,880 กล่อง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่นายอำเภอในพื้นที่จังหวัดยะลาทั้ง 8 อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองยะลา อำเภอเบตง อำเภอบันนังสตา อำเภอยะหา อำเภอรามัน อำเภอทานโต อำเภอกาบัง และอำเภอกรงปีนัง อำเภอละ 360 กล่อง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ขาดแคลนใช้สวมใส่ในการป้องกันโรคโควิด -19 โดยมีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา ส่วนราชการต่างๆร่วมในพิธี ต่างปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่า จังหวัดนราธิวาสมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 วันนี้ที่ตำบลพดุงมาศอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 ตามโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส สำหรับอำเภอจะแนะได้รับงบประมาณจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสโดยดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้แก่นางภาริดะจะเงาะ บ้านเลขที่ 88/4 หมู่ 4 ตำบลพดุงมาศซึ่งเป็นผู้ที่ประสบความเดือดร้อนที่พักอาศัยมีสภาพชำรุดทรุดโทรมการได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นและจิตอาสาพระราชทานช่วยกันปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้น่าอยู่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรนำไปแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและราษฎรสำหรับปลูกเพื่อนำไปเป็นผลผลิตมาบริโภคในครัวเรือน วันนี้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรพันเอกมงกุฎแก้วพรหมรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและราษฎรสำหรับปลูกเพื่อนำผลผลิตมาบริโภคในครัวเรือนเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนเป็นปัจจัยช่วยให้มีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยมีพันโทเรวัตวามลุนรองหัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนเกษตรจังหวัดยโสธรพัฒนาการจังหวัดยโสธรเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมในพิธีตามน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงห่วงใยราษฎรทุกหมู่เหล่าเพื่อให้การดำรงชีวิตดีขึ้นสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมในพิธีได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด กำลังพลจิตอาสาพระราชทานสังกัดกองทัพเรือร่วมปฏิบัติการกับรถตัวอย่างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานในการตรวจเชิงรุกชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ประสานงานและสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริของกองทัพเรือได้จัดกำลังพลจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานจากหน่วยต่างๆพร้อมบุคลากรทางการแพทย์ไปร่วมปฏิบัติการกับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานในการตรวจเชิงรุกเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ณ โรงเรียนวัดกลางตำบลบางพึ่งอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการระหว่างวันที่ 2-3 กันยายน 2564 อันเป็นการสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานให้แก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกภาคสนามในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างหากพบผู้ติดเชื้อจะได้ดำเนินการรักษาได้ทัน โดยเมื่อวานนี้มีประชาชนไปรับการตรวจจำนวน 456 คนพบผู้ติดเชื้อ 29 คน และวันนี้มีประชาชนไปรับการตรวจ 520 คนพบผู้ติดเชื้อ 42 คนซึ่งเจ้าหน้าที่ได้คำแนะนำพร้อมให้ความรู้กับประชาชนและคัดแยกผู้ที่มีอาการป่วยสีเขียวคือผู้ที่ไม่มีอาการจะใช้ระบบ Home Isolation หรือ Community Isolation ในการดูแลรักษาควบคู่กับการใช้ชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 Antigen Test Kit ต่อไป การนำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานไปตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเป็นการช่วยลดความคับคั่งและอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ